สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราจะมาลองทำชาไข่มุกแบบซองกันนั่นเองค่ะ หรือที่เขาเรียกกันว่า bubbleteatea นั่นเองนะคะ นี่เลยค่ะ จะหาทานแบบสดๆแบบบ้านเราที่นี่นะหาแบบอร่อยๆยากนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดในซองกันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ แทนแทนนี่เลยค่ะก็จะมีหลอดดูดสำหรับดูดชาไข่มุกนั่นเองค่ะ และก็ข้างในก็จะมีนี่เลยค่ะ มีไข่มุกนะคะแบบสำเร็จรูปค่ะ นี่ก็จะบรรจุออกมาในซองแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะเอามาอุ่นกันค่ะ และสุดท้ายเลยค่ะ ก็จะมีผงชาไข่มุกนั่นเองนะคะ วันนี้ขวัญซื้อเป็นรสเผือกมานั่นเองค่ะ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่าทาโร่นั่นเองนะคะ นี่เลยค่ะ อุปกรณ์ของเราก็จะต้องมีเครื่องปั่นนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีนมสดนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วขวัญก็จะใส่นมสดลงไปในเครื่องปั่นเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะประมาณนี้นะคะ หรือที่ใครไม่ชอบเข้มข้นมากก็ใส่เยอะอีกนิดนึงค่ะ แล้วก็ผสมผงชาไข่มุกลงไปเลยนะคะ แบบนี้เลยจ้าใส่ไปให้หมดเลยค่ะ นี่เลยจ้า เสร็จแล้วค่ะปิดฝานะคะ แล้วก็เช็ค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 เขย่านิดนึงนะคะ ให้มันเข้ากันค่ะ หลังจากที่เราเขย่าให้มันเข้ากันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมาปั่นนั่นเองค่ะ การที่เรานำมาปั่นนั้นนะคะ จะทำให้ผงชาไข่มุกกับนมเนี่ยเข้ากันได้ดีกว่ายิ่งขึ้นนะคะ นี่เลยค่ะปั่นเข้าไปนะคะ ปั่นประมาณสามครั้งนั่นเองค่ะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ ตอนนี้เสร็จแล้วค่ะ สามครั้งนะคะ ขวัญก็จะเอาออกจากเครื่องปั่นแล้วก็เขย่าอีกทีหนึ่งค่ะ เพื่อให้มันเข้ากันดีๆยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาเตรียมไข่มุกกันค่ะ ไข่มุกนี้นะคะ ที่บรรจุมาในซองนี้ค่ะ มันสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเราต้องนำมาอุ่นนั่นเองค่ะ เราก็จะนำมาอุ่นลงในหม้อเล็กๆนี้เลยค่ะ ขวัญก็จะแกะนะคะ แล้วก็เทลงไปในหม้อนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ แต่ว่ามันสุกแล้วนะคะ เราก็แค่นำมาอุ่นให้มันนิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นขวัญก็จะตั้งไฟเลยนะคะ นี่เลยจ้า เดี๋ยวมาดูอ่าเสร็จนะคะว่าถ้าขวัญอุ่นเสร็จแล้วเนี่ย หน้าตามันจะออกมาเป็นยังไง หน้าตาเหมือนอ่าไข่มุกที่บ้านเราหรือเปล่านะคะ เห็นเลยจ้าสุกเรียบร้อยนะคะ ขวัญก็จะตักขึ้นมาให้ดูค่ะ นี่เลยจ้าร้อนๆเลยนะคะ นิ่มๆเลยค่ะ หน้าตาก็คือไข่มุกสำเร็จรูปบ้านเรานั่นเองค่ะ แต่ว่าบรรจุมาในแบบมินิแบบซองเพื่อความสะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วขวัญก็จะตักไข่มุกนะคะ ที่เราอุ่นค่ะลงไปในแก้วเลยจ้า นี่นะคะ ตักใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ จะพักให้เย็นก่อนก็ได้ หรือว่าเราสามารถ นำชานมไข่มุกที่ขวัญผสมกับนมแล้วก็ปั่นเรียบร้อยนะคะ เราสามารถนำมาเทลงไปใน แก้วที่เราใส่ไข่มุกเลยค่ะ นี่เลยจ้า ก็เป็นอันว่าชาไข่มุกนะคะรสนมเผือกนั่นเองค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ ก็คนคนๆนะคะ ชิมดูนิดนึงค่ะ รส